ก็หลังจากที่เรามีการเตรียมตัวคนไข้นะครับผมเจาะเลือดดูตรวจสุขภาพเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะนำคนไข้ไปทำการให้ยาแก้ปวดหรือว่ายาชาทางไขสันหลังหรือว่าทำการบล็อกหลังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการส่องกล้องส่องเครื่องมือเข้าไปประเมินอาการบาดเจ็บเรื่องของเอ็นแล้วก็อาจจะตรวจดูในเรื่องของหมอนรองกระดูกให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเก็บเอาเอ็นที่เราได้คุยกับคนไข้ไว้ก่อนหน้านี้ว่าเออเราจะใช้เอ็นจากส่วนไหน hamstring ไหมลูกสะบ้าไหมนะครับผมแล้วเราก็จะไปทำการเก็บเอ็นตรงนั้นมาแล้วก็ทำการเตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าไปในหัวเข่าใหม่ไปเจาะรูด้านบนกับด้านล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการร้อยเส้นเอ็นนะครับผมเข้าไปในหัวเข่าคนไข้เช็คความเรียบร้อยความแน่นนะครับในห้องผ่าตัดแล้วก็เย็บปิดแผลก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพอคนไข้เดินคล่องเนี่ยก็จะนัดมาประเมินอีกทีหนึ่งที่ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเราจะเริ่มให้คนไข้ที่สามเดือนนะครับผมคนไข้เนี่ยจะกลับไปเล่นกีฬาได้เนี่ยในระยะเวลาประมาณเก้าเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับก็อยากจะขอแนะนำให้คนไข้นะครับที่มีปัญหาเรื่องของเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดเนี่ยเข้ามาให้รับคำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดการดูแลรักษาตัวเองเนี่ยหลังผ่าตัดได้ทาง HDcare ได้เลยนะครับโดยทางผมเองเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับผมผ่านทาง